ครับทุกท่านครับผมโรจน์มิลาดครับแล้ววันนี้ครับทุกท่านครับเราก็มีรถ Haval มาอีกแล้วครับ ซึ่งต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยครับที่ให้ความไว้วางใจที่ MirageAudio นะครับ แล้วจะเห็นนะครับว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้ติดเสร็จแล้วผมมารีวิวไม่ทัน จะเห็นว่าคันนี้มีความพิเศษหนึ่งคือเราใส่โบนะครับ เหมือนกับรถออกใหม่เลยครับเพราะว่าเราตั้งคอนเซปต์ว่า มาติดเครื่องเสียงที่มิลาดเนี่ยเหมือนได้รถคันใหม่กลับบ้านครับ โอเคแล้วเรามาดูกันครับคันนี้เป็นชุดยอดนิยมของรถ Haval เลย ผมบอกได้เลยว่าใครที่งบประมาณเนี่ย ไม่ต้องสูงนะครับแล้วก็ต้องการแบบน้อยๆชิ้นเข้าช่องเดิมแล้วจบเนี่ย เพียงแค่3ชิ้นเท่านั้นเองจบแน่นอนครับติดมาเยอะจริงๆอ่ะเรามาดูกันเลยครับคันนี้ ลำโพง Mercury ครับคู่หน้านะครับแยกชิ้นครับ คู่หลังแกนร่วม นะครับจริงๆใครมีงบหน่อยก็เล่นแยกชิ้นหลังก็ได้แต่ไฮไลท์ของมันก็คือเจ้า bass box DSP ตัวนี้ครับ คุณไม่ต้องไปมี amp แยกให้เกะกะเลยครับตัวนี้ตัวเดียวจบ5ใน1ครับมีทั้ง amp ในตัว นะครับมีทั้ง processor DSP EQ Time Alignment ครบและที่สำคัญครับมีบลูทูธแบบคุณภาพสูงระดับ High Res เลยครับ นะครับเดี๋ยวไปดูงานติดตั้งเดี๋ยวผมจะ insert งานติดตั้งเอาไว้ให้ดูครับเพราะว่าอยากให้ใครที่ใช้ Haval ดูเลยว่าเราติดตั้งกันยังไงแต่ตอนนี้ครับไปฟังเสียงในรถดีกว่าครับ ครับทุกท่านครับตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ Haval คันนี้แล้ว นะครับแล้วก็ปรับเสียงเสร็จเรียบร้อยครับคือง่ายมากเพราะว่าเรามี memory เก่าที่ดึงได้แล้วเราก็มาสกรีนเพิ่มอีกนิดนึง ทุกท่านดูนะครับ แล้วผมก็ทำการ save 2 step คือถ้าคนขับอันนึงแล้วคนนั่งทั้งคันอันหนึ่ง นะครับผมเอาคนขับครับผมก็ เข้าไปโหลดเท่านั้นเอง กดโหลดปุ๊บ นะครับแล้วก็โหลด ไวมากครับ processor ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไวที่สุดในท้องตลาดเลยครับท่าน นี่ครับ แล้วอยากให้ฟังดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ แหมเอาเพลงนี้แล้วกัน เพลงนั้นบ่อยละ ดูเสียงเชลโลครับทุกท่าน control พวงมาลัยทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ ข้อดีคือฟังแล้วได้ dynamic มากขึ้นด้วย เพราะว่า ระบบนี้มี power amp เข้าไป support อีกครับ เดี๋ยวดูเสียงนักร้องนะครับ
你走了别回头，
โอ้โห เสียงนักร้องนี่ ท่านเห็นโบไหมครับ
那样我
นักร้องไปร้องอยู่ตรงแถวโบตรงนั้นเลย
会将你挽留。
ลึกเลยครับ
今夜微风轻轻吹，我的泪孤单的流。你走了别回头，就当我们断了以后。从此我再没有伤悲，
โอเค อีกสักเพลงหนึ่งนะครับ
也没有温柔包围。今夜我可以喝醉，
โอ้ ดูเสียงเบสครับเพลงนี้จริงครบหมดเลยครับ เบสกลางแหลมฟังได้เลย
也可以找一个理由不回。今夜。
ผมอยากให้ดูอันนี้กันหนึ่งนี่ครับ สะเทือนรถครับ แล้วที่สำคัญคือเสียงฟาดกลองนี่ครับ ถ้าเราปรับเวลาทุกอย่างให้แมทกันแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกเหมือนกับเขาตีกลองอยู่ตรงแดชบอร์ดตรงนี้แหละ สมจริงมากๆครับทุกท่าน โอเค แล้วมีอันหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ รถ Haval คันนี้ อยากให้ฟังดูนะครับ ที่เพลงนี้นะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวเพลงนี้ใหม่นะครับ แล้วผมจะเข้าไปดูที่ฟังก์ชันนี้นะครับ นี่ครับ มาดูที่ฟังก์ชันนี้นะครับ ที่อยากแนะนำครับ ระบบ Theater หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก DTS นะครับ ลองกดดูนะครับ มันจะได้ความแน่นมากขึ้นนะครับ ใครที่ชอบเบสเนี่ย กดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการเรื่อง layer ของเสียงเป็นชั้นๆนะครับ กดออกครับ เห็นไหมครับว่าการตีกลองจะลึกเข้าไปในแดชบอร์ดนี่ครับ โอเค แล้วนี่ก็คือคุณภาพเสียงในรถ Haval คันนี้นะครับ เอาเป็นว่าชุดนี้เป็นชุดที่แนะนำครับ ใครที่มองหาระบบเสียงในรถ Haval นะครับ แล้วก็ใช้งบประมาณไม่สูงเนี่ยนะครับ ทุกท่านชุดนี้แนะนำครับ แล้วก็สอบถามได้ครับที่ MirageAudio นะครับ ทุกสาขาครับ โอเค ทุกสาขานี้ก็คือที่ศรีนครินทร์และราชพฤกษ์นะครับ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ